ก็สิ่งที่เราจับตามองระยะสั้นแน่นอนแหละว่าผมก็ยังเป็นกองแช่งในภาพระยะยาวนะครับ แต่ว่าระยะสั้นยอมรับตรงๆนะครับว่ามันมี external factor ที่เราไม่คาดฝันเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Moody จะเป็นในเรื่องของการเจรจาการค้าที่ยังไม่สำเร็จนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของความเสี่ยงนะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับอ่ะอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยอ่ะแล้วยิ่งมี Golden Dome อีกนะครับ ก็คาดไม่ถึงนะพวกนี้เนี่ยมันเลยทำให้ทองคำปรับตัวขึ้นมานะครับ แต่ว่าในประเด็นต่างๆที่ผมพูดไปทั้งหมด ยังไม่ได้มีfact นะครับ ยังเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันกัดตัวขึ้นจากก็ข่าวแหละ คือ Moody เป็นของจริงแหละนะครับ แต่ว่า Golden Dome เนี่ยมันก็ยังเป็นที่ยื่นข้อเสนออย่างเดียวนะครับ แล้วก็การเจรจาทำให้สำเร็จเนี่ยต้องรอดูผลนะครับ ก็ติดตามดูแล้วกัน ทองคำน่าจะเกิดการ sideway กรอบกว้างไปก่อนนะครับ เพื่อรอดูสถานการณ์ที่เราสามารถวิเคราะห์ fundamental ในภาพกลางกับภาพยาวได้เนาะ ถ้าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นอกจากเล่นสั้นเพื่อรอเจรจาทางการค้า และเจรจาทางการค้าเนี่ยจะมีข่าวดีออกมาทองก็จะโดนตบแต่จะมีข่าวร้ายออกมาทองก็จะเด้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยย่อซื้อเล่นง่ายที่สุดนะฮะ